สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วที่ไป ที่ทานน้ำสวนลุงเล็กนะครับ อันนี้ก็พอออกจากสวนได้มาก็มาที่พุทธอุทยานมาฆบูชานุสรณ์นะครับ อันนี้ก็มีที่มาเล็กน้อยเดี๋ยวผมขอพูดเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ สร้างขึ้นในเนื่องโอกาสอภิสมัยพุทธยันตีครบ 2,600 ปี แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ก็เป็น สิ่งที่สร้างออกมาได้อลังการงานสร้างนะครับ เดี๋ยวคงได้รับทราบ อุทยาน มาฆบูชานุสรณ์นี้สร้างขึ้นบนพื้นที่ 53 ไร่นะครับ มีแวดล้อมด้วยภูเขาที่อยู่ด้านหลัง มีแม่น้ำสายน้ำไหลผ่าน เราจะเห็นพระพุทธรูปปางโอวาปาติโมกข์ขนาดใหญ่เด่นสง่าหน้าตัก 9 เมตร สูง 13.5 เมตร เป็นตัวแทนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และโดยรอบก็จะมีพระพุทธรูปขนาดหน้าตัก 90 เซนติเมตร อีก 1,250 องค์ เป็นตัวแทนของ พุทธสาวกแสดงถึงเหตุการณ์สำคัญเมื่อครั้งพุทธกาล ในวันจาตุรงคสันนิบาตหรือวันประชุมใหญ่ นะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ แต่สถานที่อันนี้ก็อยู่ อยู่แถวถนนทางไปน้ำตกสาริกานะครับ มันจะมีป้ายไปน้ำตกสาริกาเราไปนะครับ แล้วก็จะมีเส้นทางบอก มีป้ายบอกนะครับ แต่ผมมาผ่านมานี่ GPS หลับอยู่แป๊บนึงก็เลยไม่บอกวิ่งเลยไปหน่อยนึง นะครับ ก็คิดว่าทุกท่านว่าน่าจะมาง่ายน่าสะดวกนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็น นะครับ ก็เช้าๆหน้ามานะครับ เพราะว่าจะไม่ร้อนมากนะครับ หรือจะเป็นค่ำๆที่มีแสงไฟประดับก็น่าจะงดงามอีก ไปอีกแบบหนึ่ง ตอนที่ผมมานี่เกือบเที่ยงแล้วครับ แดดร้อนเปรี้ยงเลย แต่ก็โอเคก็ นำภาพต่างๆ ของพระพุทธองค์แล้วก็สาวกทั้งหลายเอามาให้ชม ในทุกด้านทุกมุมนะครับของ สถานที่ นะครับ ก็ เชื่อว่าหลายๆท่านเห็นแล้วก็คงจะมีความสุข และซึ่งจะสิ้นปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็ วันนี้วันที่ 29 29 ธันวาคมนะครับ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว ก็ อยากจะ นำสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลนำมาสู่ทุกท่านให้ได้ชมกัน อันนี้รายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวดูในรูปดีกว่าเนาะถ้าสงสัยยังไงก็ถามผมได้ถ้าที่ตอบได้จะตอบ นะครับ พอหลังจากออกจาก พุทธสถานแห่งนี้แล้วเนี่ยผมก็ไปเลี้ยวขวาไปขึ้นไปทางน้ำตกสาริกาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่อีกครั้งไปทางตัว สาริกาแต่ว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ผู้คนน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีแล้วก็ได้ยินมาว่า ข้างบนนี้น้ำน้อยมากเลยเฉพาะเป็นน้ำที่เป็นแอ่งเท่านั้น ก็ มันก็ขาดความสวยงามของนั่นไปก็เลยว่าไม่เอาดีกว่าขอเปลี่ยนใจไป ท้ายน้ำตกในท้ายเขื่อนขุนด่านดีกว่า พอเห็นได้ข่าวมาว่าเขาปรับปรุงใหม่แล้วนะครับซึ่งผมก็ถ่ายทำมาแล้วก็ เดี๋ยวคงเป็นคลิปเป็นประมาณสัก ต้นๆหรือว่ากลางเดือนมกราคมนะครับจะนำเสนออีกทีหนึ่งอันนี้ก็ชมภาพไปก่อนนะครับ ก็ฝากทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ขออำนวยพรทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงก่อน เดี๋ยวคลิปปีใหม่แล้วผมมาสวัสดีปีใหม่แล้วก็อวยพรทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ นี้เป็นศาลา หลังคาทำออกมาสวยงามมากนะครับ ไว้สำหรับ กราบพระบูชา นะครับ สวยครับสวยมาก ไม่เหมือนที่ไหนที่เราเคยเห็นมานะครับ เชื่อว่าหลายคนที่ไปพบไปสัมผัสเนี่ย จะมีความประทับใจ ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ครับ วันที่ไปเนี่ยเสียดายนิดนึงครับอากาศเริ่มร้อนแล้ว นะครับ เย็นมาหลายวันพอวันที่ไป อากาศกลับมาร้อนนี่เหงื่อซึมเลย นะครับ อันนี้ด้านหลังของ ศาลาที่ จุดธูปไหว้พระนะครับ อันนี้ก็เป็นดอก ของต้นสาระ เป็นดอกไม้ที่สวยนะครับ แต่ว่าแปลกไม่ค่อยมีคนปลูกตามบ้านจะถือสา มีคติอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าผมว่ามันสวยดี นะก็ดูทนด้วย เรามักจะพบเจอกันที่ตามวัดซะมากกว่า กับบ้านเรือนหรือว่า อาจจะเจออย่างคือสวนสาธารณะสวนที่ พวกพุทธศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับพวกต้นไม้ต่างๆจะเป็นอย่างนั้นซะมากกว่า กำแพงนาคนะครับ นาคทั้งตัวล้อมกรอบ เป็น พื้นที่บริเวณขององค์พระทั้งหมด นะครับ ก็ไม่ทำเป็นปูนปั้นอย่างนี้ก็สวยดีครับ ไม่จำเป็นต้องใส่สีลงสี อันนี้เรามาขอบด้านในแล้วนะครับก็จะเห็น พระพุทธองค์กับบรรดาสาวก ที่ได้รับการ อุปสมบทจาก พระพุทธเจ้าโดยตรง นอกจากนี้ก็จะมีบรรดาเกจิอาจารย์ที่ดังๆ นะครับ เข้าใจว่าน่าจะมีครบเลย ผมเดินดูไม่ครบจริงๆเพราะว่ามันร้อนมาก แล้วระหว่างองค์ก็จะมีรูปปั้นเทวดา มีฤาษีนะครับ ก็ เชื่อว่าทุกท่านนี้ถ้ามาดูคลิปแบบนี้แล้วก็อยากจะได้เข้าไปเที่ยวชมบ้างเหมือนกัน นะครับ มีลมนะครับไม่ใช่มีลมแต่ว่ามันเป็นลม เอื่อยๆแล้วมันเป็นลมร้อนมันไม่ใช่ลมเย็น อันนี้ผมพยายามถ่ายให้เห็นทั้งหมดทั้ง4มุม ทั้งด้านหน้าด้านข้างและก็ด้านหลัง นะครับเพื่อจะให้ทุกท่านได้เห็น รูปต่างๆของ ที่วางที่ตั้ง ประดิษฐ์ไว้นะครับ มีเห็นเรื่อง อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ที่นี่มี สถานีปลูกไผ่ ไว้เยอะเลยนะครับเป็นไผ่ลำเล็กนะครับเยอะมาก ผมว่าก็ดีนะครับแปลกตาดีแล้วก็สวยงามดี ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้ใหญ่ ก็น่าจะใช้เงินทุนในการก่อสร้างค่อนข้างจะน่าจะเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้ ชาวพุทธที่มีจิตศรัทธาเลื่อมใส อยากจะเห็น งานสำเร็จก็น่าจะร่วมทุน บริจาคมาทำกัน นะครับ อันนี้ก็หลังนี้ก็มีรูปฤาษีนะครับ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นตาไม่เห็น อันนี้มีแมวเหมียว อะไรเหมียววัดนอน หลบแดดอยู่ ตอนแรกขึ้น ยืนขึ้นมามองพอเห็นเราไม่เดินหาก็กลับไปนอนใหม่ นะครับในด้านหลังจะเป็นป่าไผ่ ทั้งหมดเลยนี่ก็เป็นบรรดาเกจิอาจารย์ชื่อดังๆ ที่เรารู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดี นะครับเรียงรอบอยู่ ขอบนอกของกำแพงด้านขอบในของกำแพงนะครับ นี่ก็ไปอีกมุมหนึ่ง นะครับ อย่างที่บอกครับผมเดินให้ครบ ทั้ง4มุม อย่างในคอนเซปต์ที่เวลาผมทำคลิปก็คือเหมือนมาเที่ยวกับผม หรือว่า ผมเป็นตัวแทน มาผมดูยังไง นะครับ ก็นำเสนอแบบนั้น แล้วก็พยายามถ่ายให้เหมือนมุมมอง เหมือนคนมาเที่ยวจริงๆ คือการถ่ายเนี่ยมันมี2แบบ ถ่ายรูปภาพนิ่ง นะครับ ภาพนิ่งจะเป็นภาพเฉพาะเจาะจง แต่ถ้าถ่ายวิดีโอเนี่ยมันสามารถที่จะรันเรื่องราวของมันมาในตัวได้ อย่างทุกท่านเข้ามาเที่ยวชมเนี่ย ก็จะเห็นองค์ภาพองค์ประกอบคร่าวๆ ถึงแม้จะไม่ 100% ได้ประมาณสัก 70-80% ก็น่าจะเป็นที่พอใจของผู้ชมว่า สถานีที่นี้เป็นอย่างไง นะครับ หน้าตารูปร่างเป็นอย่างไรบ้าง เชื่อว่าได้เห็น ในมุมมองที่นั่น อันนี้เป็นรูปปั้นพระพุทธองค์สมัยบำเพ็ญเพียรนะครับ ก่อนตรัสรู้ ก็ ทุกอย่างดีหมดครับ แต่ติงนิดนึงครับ มาอยู่ถ้าอยู่ข้างในเลย น่าจะอยู่ด้านนอก อีกที่หนึ่ง แล้วก็น่าจะสูง น่าจะองค์ใหญ่แล้วก็สูงกว่านี้หน่อย อันนี้เตี้ยแล้วก็อยู่ใน ใต้ต้นไม้ คือเขาเสร็จใต้ต้นไม้ถูกเลยครับ แต่ว่ามัน จัดสถานที่ไม่ถูกใจเลย นะครับ ก็ฝากบอกถ้าเกิดว่าทางวัดทางเจ้าที่ได้ยินแล้วก็ปรับปรุงได้ ผมก็อยากให้ปรับปรุง อันนี้ก็เป็นด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ยังไม่ได้ถ่ายก็จะมีลายรอบไปหมด อีกอย่างหนึ่งอยากให้เอาออกคือธงครับ ทั้งธงชาติธงศาสนาอยากให้เอาออกเพราะว่า คือเรารู้เป็นวัดเป็นอะไรอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องเอาธงมาแปะมาปิดเลย มันไม่จำเป็น อันนี้ผมไม่เห็นด้วยอย่าง กับทุกวัดเลยนะครับ การที่เอาธงมาประดับ แม้แต่หน้าพุทธรูปในโบสถ์ก็มาติด ผมว่าติดทำไมแล้วเมื่อก็เป็นพุทธศาสนาอยู่แล้วนี่เป็นเขต ของชาวพุทธอยู่แล้ว ติด ถ้าเป็นอย่างทางถนนหนทางที่จะเป็นการนำทางเข้ามานะครับอย่างนั้นได้เลยครับเห็นด้วย แต่ในรั้วเนี่ยครับในวัด ในโบสถ์ในเจดีย์หรือว่ารอบวิหารต่างๆไม่สมควรที่จะ เอารูป เอาธงชาติหรือว่าธงศาสนามาติด นะครับ ดูมันเกะกะตามากกว่าครับมันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์ ในสายตาผมนะ คนอื่นอาจจะไม่คิดอย่างผมก็ได้ ผมอาจจะคิดไม่เหมือนใคร ผมมองว่าในโลกความเป็นจริง เราอย่าทำเขาพอเขาทำได้เราต้องทำบ้างไม่ใช่ เราก็ต้องมาคิดว่ามันถ้ามันทำแล้วมันเหมาะมันสมมันเหมาะมันควรไหมนะครับ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ทุกท่านอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเห็นดีเห็นชอบกับผม แต่ว่าทุกคนก็สามารถที่จะให้เหตุให้ผลแล้วก็แสดงความเห็นได้ นะครับ เนี่ยด้านหลัง อันนี้เดินเข้ามาทางที่จะไปทางห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ ห้องน้ำใหญ่ครับห้องน้ำใหญ่ กว้าง รับคนเยอะๆนี่สบายเลยนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ชม นะครับเป็นเน้นที่กอไผ่ต้นเล็กมากกว่า กอไผ่มันดีอย่างนะมันกันลมได้ กันลม นะครับถึงแม้ใบมันจะเยอะจริงแต่ใบมันก็เป็นปุ๋ยเป็นอะไรได้ไม่จำเป็นต้องเผาทิ้ง นะครับ นึกถึงบ้านสมัยก่อนนะทุกบ้านสมัยก่อนสมัยยังไม่มีไฟไม่อะไรเนี่ย เรามีกอไผ่ เรามีไผ่ที่จะเอา ลำของมันที่แห้งแล้วเนี่ยมาทำฟืน มาทำเป็นจักสานมาทำเป็น ตัวประกอบในการทำอาหารได้หมด อันนี้เป็นพระอุโบสถนะครับ อันนี้ไม่ได้เข้าไป ไม่แน่ใจว่าประตูเปิดอยู่หรือเปล่าแต่ไม่มีคนผมก็เลยไม่ได้เดินขึ้นไป นะครับก็มีพญานาคมีนั่น <coughs> เดี๋ยวด้านหน้านี่ ก็จะมีต้นขนุนนะครับเดี๋ยวหันทางนี้ก่อนอันนี้เป็นในส่วนของ ร้านค้าน่าจะเป็นของวัดนะครับให้ มีบริการพวกผักผลไม้ของฝากของ ที่ระลึกนะครับวางขายอยู่ นะครับวันที่ไปนี่น้อยนี่ต้นขนุน เน่าคาต้นเลยโอ้เสียดายมาก อย่างว่านะเป็นของวัดก็ถ้าวัดไม่เอาเจ้าที่ไม่เอาลงมา ก็คงเน่าอย่างนี้แต่แถวนี้น่าจะมีค้างคาว กินผลไม้เยอะนะครับก็ถือให้เป็นอาหารของค้างคาวไปก็คิดอีกมุมหนึ่งก็โอเคเลย อันนี้เป็นรูปปั้น ของสามก๊กเป็นงั้น หน้าเขียวนี่ เตียวหุยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ อย่างในโซนของทางโบสถนี่ พญานาคจะเป็นสีสดสวย นะครับอุโบสถสวยนะครับได้สัดส่วนมากทำออกมาสวย นะครับจะได้ไม่ได้เข้าไปดูไม่ได้เข้าไปกราบองค์พระ อยู่ด้านนอก ที่นี่นี่ดีอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นก็คือลานจอดรถ กว้างมาก นะครับ ตอนที่เลี้ยวเข้ามาจะเห็นตัวองค์พิฆเนศนั้นคือลานใหญ่ลานใหญ่เลยนะครับถ้าตีเส้นแบ่งดีๆนี่จอดได้มหาศาลเลยแล้วก็จะมีโซนของด้านที่อยู่ด้าน หน้าที่อยู่หน้าห้องน้ำที่ ข้างๆกับ เนี่ยฮะทางซ้ายมือนะครับของรูปนะครับ อันนี้เป็นลานกว้างถ้าจัดให้ดีเนี่ยตีเส้นให้ดีเนี่ยจอดได้มหาศาล กว้างขวางเลย นะครับ <coughs> อันนี้ก็ถ่ายให้เห็นบริเวณ รอบๆมันนะครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับอันนี้องค์พระพิฆเนศนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าร้อนไม่ไหวสู้ไม่ไหว พระพิฆเนศสีชมพู นะครับ วันเสาร์อาทิตย์เช้าๆผมว่าน่าจะเยอะคนน่าจะมาเที่ยวเยอะ นะครับ แล้วก็ อันนี้มา ตอนแรกออกจากห้องน้ำมาก็มาเจอขวามือนี่ก็มี อะไรอ่ะ มีลอตเตอรี่ให้ทุกท่านเสี่ยง โชคกันนะครับเดี๋ยวก็ มันก็โชคใครโชคมันเนาะแล้วก็อย่างหนึ่งการถูกหวยนี่มันยังเป็นไปขูดไปป้ายไปขอจากใครเลยคนเราถ้ามีดวงมีโชคมีอะไรเนี่ยซื้อยังไงมันก็ถูก ตั้งใจไม่ตั้งใจซื้อมันก็ถูกถ้าคนเรามีดวง ไม่จำเป็นอันนี้ก็จะเดินทางไปสาริกาแล้วนะครับ น้ำตกสาริกาออกจากวัดมาก็เลี้ยวขวา นะครับ วันนี้สังเกตว่าคนน้อยนะครับ แต่ถ้าไปโซนนู้นนะที่อยู่ริมน้ำที่ว่าสวนลุงเล็กสวนต่างๆเนี่ย คนเยอะมากหนุ่มๆสาวๆวัยรุ่น ครอบครัวมานี่นั่งกันตามซุ้มทานอาหารกันเล่นน้ำกันร้องเพลง พูดคุยกันมีความสุข นะครับ แล้วก็ ฝากนิดนึงครับสวนลุงเล็กเข้าไปง่ายนะครับที่จอดรถก็โอเค นะครับในสถานที่จอดที่โอเค อันนี้เรากำลังจะไปน้ำตกสาริกา นี่ครับเข้ามาแล้ว ก็อย่างที่บอกครับว่าน้ำตกมันน้ำไม่มี เป็นน้ำที่เหลือขังตามแอ่งแล้วน้ำเหลือน้อยมาก นะครับ แต่น้ำในเขื่อนขุนด่านเนี่ยเสมอขอบกั้นที่ว่าสูงสุดแล้วนะครับไม่ใช่ขอบบนนะครับ ขอบที่ว่ากั้นได้สูงสุดแล้วเนี่ย เสมอเลย นะครับ น้ำหลังเขื่อนถึงปล่อยมาให้กับพวกที่อยู่ที่ทำพวกรีสอร์ทร้านอาหารที่อยู่ริม สายทานน้ำเนี่ยจะมีน้ำให้เล่นโอ้เย็นฉ่ำเลย อันนี้ก็เข้าไปก็ข้างในมีที่จอดรถ40 บาทนะครับ แต่ก็ไปกันแล้วก็ คิดกันเลยว่า ถ้ามาจุดนี้แล้วน้ำไม่มีเข้าไปก็เปล่าประโยชน์ เสียเงินค่าที่จอดรถเปล่าแล้วก็ไม่ได้เล่นไม่อะไร สู้สาที่จะไป ท้ายเขื่อนขุนด่านหรือจะขึ้นไปบนเขื่อนขุนด่านก็ดี ตอนนี้เขื่อนขุนด่านนี่มี เรือ หางยาวนะครับให้ไปชมพาไปชม น้ำตกเป็นช่องลมนะเขาเรียกช่องลมเป็นน้ำตก ค่าบริการถ้าเป็นต่อหัวนี่ก็คือหัวละ500เอ้ย200ตัวที แล้วก็เหมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาจำไม่ผิด ลำละพัน ลำละพันเนี่ยคงจะเป็นเหมาเลยนั่งได้หลายคนหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นหัวเนี่ยหัวละ200 บาท นะครับ ไม่ได้ไปเหมือนกันผมอยู่ท้ายเขื่อน เพราะว่าชอบบรรยากาศท้ายเขื่อน แต่มีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากจะไปนั่งเรือเหมือนกันนะครับเพราะว่าน้ำจืดเนี่ยลมผ่านน้ำจืดมันน้ำมันเย็น อากาศมันสดชื่นแล้วก็บอกลมมันเย็นมากมันเป็นช่องลม นะครับแต่ช่วงนี้น้ำเยอะ กลับมาที่น้ำตกสาริกาก็เข้าไปข้างในแล้วครับ ก็ไม่ได้จ่ายตังค์เพราะว่าผมเข้าวนไปดูเฉยๆ นะครับ หลังจากนี้ก็ออกจากน้ำตกสาริกามาก็ แวะได้ขนุนไป2ถุงนะครับ ไปทานเล่นถุงละ20 บาท ขนุนปอกแล้วนะครับ แกะแล้ว แล้วก็ ก่อนไปเนี่ยพอดีผมใช้กล้องเนี่ยไปจับอยู่ที่ไอ้กระจกมองหลังของรถนะครับ จริงๆอยากให้เห็นด้านข้างที่เป็น ภูเขา มีเหวมีอะไรมันสวย ตอนที่ลงจากน้ำตกสาริกานะครับ สวยมาก แต่ว่า โดยความที่ มันไม่สะดวกที่จะหมุนนะครับ ก็เลยได้เฉพาะด้านหน้า เสร็จแล้วก็ไปไหนๆผ่านแล้วก็ลงไปที่แวะที่ ถ้ำสาริกา ลงไปอยู่ขวามือนะครับ ก็จะมีถ้ำอยู่ผมขึ้นแค่ไปได้แค่ ถ้ำแรกครับ ด้านบนไม่ได้ขึ้นไป ขาแข้งเดินไม่ไหว นะครับ ก็คลิปนี้ก็ มาถึงจุดที่ ในการท่องเที่ยวของวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวจะมีผัดไทยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจะมีผัดไทยผมจะบรรยายต่อ นะครับ วันนี้คนน้อยมากนะครับ อย่างที่บอกอาจจะ ไปแวะกันที่สวน ต่างๆท้ายเขื่อนมากกว่า ซึ่ง จะมีน้ำเล่น นะครับ แล้วก็มีอาหารบริการ แล้วก็อยู่ติดชายน้ำเลย ถ้าท่านที่ดูคลิปเก่าของผมนะครับ ก็จะเห็นว่า มันสะดวกสบายครับ สั่งอาหารนั่งทานกัน ร้อนลง ร้อนร้อนก็ลงแช่น้ำนะครับ ขึ้นมาเหนื่อยก็ขึ้นมาพักผ่อน บนแคร่บนที่พัก เป็นความสุข อย่างหนึ่งเลย และที่สำคัญไม่เสียค่าที่จอดรถ นะครับ จอดรถก็สะดวก แล้วก็ที่นั้นก็มีรีสอร์ท มีรีสอร์ท ส่วนใหญ่เป็นรีสอร์ทนะ เกสต์เฮาส์ผมไม่แน่ใจก็น่าจะมี แล้วบางโซนบางที่นะครับ เขาก็จัดให้เป็นที่ว่างสำหรับกางเต็นท์ มีบริการกางเต็นท์นะครับ ที่ว่าหัวละ100 บาท ก็น่าสนใจนะครับ อยู่ในพื้นที่ที่เป็น มีอาณาเขตอย่างนี้ก็ดูความปลอดภัยก็น่าจะสูง นะครับ เรื่องห้องน้ำก็สะดวก นะครับ อาหารการกินก็สะดวกสะดวกสบาย หรือถ้าอยากจะไปเข้า กลางคืนอาจจะไปเที่ยวตลาดเท่ง ไปตลาดโรงเกลือนะครับ ก็เข้าไปได้ สะดวกสบายด้วย ครับ เสียดายนะครับเขื่อนขุนด่านนี้เขาปิด6 โมงเย็น อันนั้น5 โมงหรือ6 โมงเย็น ประมาณนี้ครับไม่งั้นก็ได้บรรยากาศกลางคืนหลังเขื่อนเหมือนกัน แต่ก็ อย่างนี้ก็โอเคแล้วครับไม่ไกลจากกรุงเทพ ระยะทางไม่ไกล อันนี้กำลังจะออก จาก น้ำตกสาริกานะครับอย่างที่ว่านี่ เดี๋ยวผมข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ผัดไทยอย่างที่ว่าอีก จริงๆสักที มาครับมาดูผัดไทยนะครับ วัสดุ ของทำของที่ใช้ทำเป็นถาดเลยแสดงว่าขายดีมากเท่าที่ฟังนี่ ลูกค้ามาจากพวก สั่งแบบออนไลน์ซะส่วนใหญ่ นะครับ ก็น่าจะขายดีมาก พอดูจาก ของที่เตรียมที่ทำที่ผัดนี่เยอะมากๆผมได้มีโอกาสได้ลองทานนะครับ พอดีผมปวดฟันก็หมดความรู้สึกไปเลยว่า รสชาติเป็นอย่างไร นะครับ แต่ถ้าวันหลังมีโอกาสแต่รู้สึกครับรู้สึกอย่างว่า น้ำมะขามเปียกเขาค่อนข้างจางไปนิดนึง แต่จริงๆแล้วถ้าเราบอกทางแม่ค้าเนี่ยน่าจะบอกได้ว่าขอเพิ่มน้ำมะขามหน่อยเพราะตัวผัดไทยใส่น้ำมะขามเนี่ยมีความหอมเฉพาะกลิ่นของมัน นะครับแต่ก็จะเอาความเปรี้ยวจริงๆก็ต้องได้จากมะนาวแต่ความเปรี้ยวหอมของน้ำมะขามเนี่ยมันกลมกล่อม มันช่วยกลมกล่อมขึ้นนะครับ ดูการทำของเขาแล้วกันนะครับก็ เชื่อว่าหลายๆท่านได้ดูอย่างนี้ก็คงถ้าดูดึกๆเนี่ย จะมีสิทธิ์ที่อยากจะทานเหมือนกัน นะครับ ก็ราคาของเขาเนี่ยธรรมดาก็40 บาท ถ้าใส่กุ้งด้วย 2 ตัวก็เป็น50 บาท วันนั้นที่ผมลองสั่งก็คือสั่ง แบบธรรมดานะครับก็ปริมาณก็ถือว่าเยอะนะครับทานได้ก็หนึ่งอิ่มเลยทีเดียว แล้วผัดออกมาก็ ถามว่าไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ ก็จะมีแบบ ค่อนข้างจะแฉะนิดนึง แต่ว่าก็โอเคฮะมันเข้าใจเพราะว่าผัดไทยสมัยนี้มันจะมานั่งทำและเรียกทำจนแห้งนั่น ยากมาก นะครับพอลูกค้าออเดอร์เยอะมัวมานั่งทำแบบ นั่นก็ไม่ไหว ทั้งลูกค้าขาจรที่มานั่งสั่งทาน ทั้งลูกค้าที่สั่งออนไลน์ คือลูกค้านี่เวลาเขาสั่งแล้วไม่ได้ดั่งใจกรณีสั่งแล้วช้าออกมาได้มาช้าหรือว่า ประมาณนี้ครับก็เขาก็จะไม่ happy แหละเขาก็จะหาเจ้าใหม่ทำ ก็ คนขายก็ต้องมีหน้าที่ที่จะบริการด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ ในเวลาที่เงื่อนไขของเวลาที่มากำหนด เอาไว้ว่าต้องรีบทำรีบส่ง ครับ ก็มีโอกาสถ้ามีโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งก็จะลองไปแวะเอาที่ยังไม่เอาที่แบบไม่ปวดฟัน <laughs> มันจะได้ทานแบบละเอียดและก็ได้ลิ้มรส นะครับ แต่วันที่ไปนี่บอกตรงยุงเยอะมาก ไม่รู้มาจากไหน อาจจะว่าอากาศมันเริ่มร้อนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาเที่ยวชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ